กันน่ารักเลยค่ะ
ใช่ครับก็ตลอดเลยครับกับอ้ำก็ต้องยอมนางคนหนึ่งให้นางกัดจิกได้อย่างเนี้ยครับ
ค่ะ
เราก็แบบเดี๋ยวค่อยก็แบบยอมครับผมโอเคครับ
ค่ะค่ะพี่เอค่ะในสโลแกนเขาแต่งเมื่อไหร่ก็ได้พี่อ้ำเคยบอกว่าจะแต่งงานก็ต่อเมื่อพี่เอให้เพราะว่าต้องเล่นละครกับพี่เออยู่
จริงๆพี่เอก็ยังไม่อยากให้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เล่นละครเลยพี่เอใช่ไหมครับผมไอ้เนี้ยก็แล้วแต่น้องนะครับพี่ก็พูดคำนี้มาตลอดว่าแล้วแต่น้องไอ้เนี้ยครับผมแต่คือเหมือนกับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นละครพี่เอให้เล่นละครให้พี่เอก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับผมไอ้เนี้ยครับ
อีกกี่เรื่องคะพี่เอคะ
ทาบทามหรือยังคะพี่
ทาบทามไปแล้วครับผมก็เอาหนึ่งเรื่องให้รอดก่อนครับ
มีวี่แววจะตกลงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ
น้องเขาตอบว่ายังไงก็อย่างนั้นนะครับเหมือนเขาตอบว่า yes แล้วนะครับ
เป็นแนวไหนคะพี่พีเรียดหรือว่าเป็นยังไงพี่
ยังดูกันอยู่เลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางช่องนะครับผมจะให้โอกาสว่าให้เราจะทำเป็นลักษณะไหน เพราะว่าสุดท้ายก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเห็นควรว่าเหมาะแล้วก็พี่เอเหมาะกับการทำละครให้น้องอ้ำแบบไหนอย่างเนี้ยครับก็ให้ผู้ใหญ่พิจารณาครับ
พี่อ้ำก็เรียกค่าตัวจากพี่เอสูง
ให้ช่องจ่ายครับเพราะว่าเราเป็นเด็กช่องเลยนะครับครับครับสนุกดีครับอยู่กับอ้ำก็พี่เอคงโดนบังคับให้ไปกองทุกวันนะครับผมพี่เอคงเหนื่อยอ่ะพี่เอกลัวมากเลยอ่ะ
จะให้
<laughs> ใจนึงก็อยากให้น้องอ้ำมาเล่นให้ตัวเองแต่ใจนึงก็กลัวความเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเอานะครับผมเพราะว่าน้องอ้ำไม่ได้เล่นละครง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เล่นละครให้ใครง่ายๆด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับผม
บทประมาณไหนคะที่อยากให้พี่อ้ำเล่น
ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเราจังหวะช่องส่งบทมาเนี่ยครับกำลังคุยอยู่กับผู้ใหญ่ครับค่ะ
ปีนี้เลยไหมคะ
น้องอ้ำถ่ายละครเพลิงพระนางเสร็จประมาณตุลาคมเนี่ยครับพี่เอว่าน้องอ้ำรับละครทีละเรื่องนะครับกว่าพี่เอจะทำทุกอย่างเตรียมบทเตรียมอะไรทุกอย่างน้องอ้ำผู้ใหญ่ยังไม่ส่งเรื่องที่จะให้น้องอ้ำเล่นมาให้เลยตอนนี้เพราะว่าใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันครับในการเขียนบทกะจะทำบทให้เสร็จแล้วก็จึงจะทำเป็นเรื่องละครต่อครับผม
อาจจะต้องข้ามไปปีหน้าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อาจจะไม่ถึงปีหน้าแต่อาจจะปลายปีแน่นอนครับผมให้
ค่ะ
น้องอ้ำทำทีละเรื่องหรือไม่ก็ก้ำกึ่งอะครับเพราะว่าเรื่องเพลิงพระนางใกล้จะปิดก็จะเปิดอย่างเนี้ยครับจะต่อเลยอย่างเนี้ยครับผม
ค่ะหลังเรื่องนี้ถ้าพี่อ้ำตัดสินใจแต่งงานก็คือพี่เอก็โอเคแล้วใช่ไหมพี่
<laughs> ก็แล้วแต่น้องอะครับผมแล้วแต่น้องเลยครับแต่พี่เอก็มีความสุขกับการที่เหมือนน้องอ้ำมีความรักตอนนี้อย่างเนี้ยครับก็ มีแฟนที่ดีแล้วก็มีงานที่ดีแล้วก็ชีวิตที่ดีนะครับผมก็มีความสุขทุกอย่างอย่างเนี้ยไม่ต้องมีเรื่องให้เครียดไม่ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวทำงานอย่างเดียวแล้วก็ดูแลตัวเองให้แบบสวยสะพรั่งแบบนี้ตลอดไปก็เหมือนมีความสุขนะเราได้ดูอ้ำเหมือนกับได้ดูตัวเองในกระจกนะครับเพราะว่าตัวเราก็เหมือนกับโตมาพร้อมอ้ำหรือว่าโตก่อนอ้ำแล้วเวลาเห็นอ้ำสวยเราก็รู้สึกว่าพวกเราก็ยังสวยทุกคนเนี่ยยังเป็นรุ่นที่แบบว่า cheer up พี่อ้ำกันตั้งแต่เราเริ่มแบบว่าดูหนังสือดารากันในอย่างเนี้ยค่ะก็ยังสวยอยู่ก็แสดงว่าพวกเราก็ไม่รู้สึกว่าจะย่อท้อแล้วก็ ทุกคนก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองกลัวความไม่สวยเพราะว่าอ้ำพัชราภายังสวยอยู่แล้วเราก็อยู่รุ่นนั้นรุ่นพี่เออะรุ่นพี่แต่พวกน้องอะรุ่นนั้นก็ยังรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะทำให้ตัวเองสวยตลอดไปนะครับตามที่น้องอ้ำใช้
ค่ะ
product เพราะนั้นเจ้าของ product จ้างน้องอ้ำเยอะๆนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะพี่เอค่ะได้
ครับผม
เล่นละครกับใหม่ค่ะก่อนหน้านี้มีหลายคนบอกว่าพี่เอไม่อยากให้ร่วมงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ ครับ ไม่เลยนะครับตัวพี่เอเองก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ทางช่องนะครับคือเหมือน
เดินหน้า
อ๋อครับขอโทษไม่สัมภาษณ์น้องๆนานแล้วเลยเขินแล้วก็ถอยห่างตลอดเลย <laughs> ครับก็คือแล้วแต่ผู้ใหญ่ที่ช่อง3นะครับที่จะให้น้องแล้วก็พี่เอว่าเหมือนกับพี่เอจะพูดอยู่กับทุกคนเสมอว่าเราเป็นนายทุนนะครับในการที่จะลงทุนเราก็ต้องหวังกำไรแต่เมื่อเหมือนกับผู้ใหญ่ช่อง3เป็นคนลงทุนในทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราเชื่อในการตัดสินใจของเขานะครับเพราะว่าตัวพี่เองพี่เอก็เป็นนายทุนพี่เอก็เหมือนกับตัวเองรู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรให้มันดังขึ้นมาแล้วก็มีโฆษณาเข้าเยอะๆแล้วใครมาขวางมาอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะขายโฆษณาเนี่ยครับพี่เอก็จะเข้าใจในการตัดสินใจของทุกๆคนนะครับ
เรื่องใหม่
แต่จริงๆไม่ได้ห้ามเด็ก
ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ไม่เลยครับผมตัวพี่เอเองก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ไม่เคยแบบบอกว่าไม่ให้เล่นกับใครทุกคนเล่นกันได้หมดครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละเรื่องแล้วก็แต่ละวัยถ้าเหมือนกับบางคนหน้าแก่แล้วมาเล่นกับเด็กเราที่หน้าเด็กมันก็ดูเหมือนลุงกับหลานเนี่ยครับบางทีเหมือนดูกับป้ากับหลานเนี่ยครับไอ้นี้คือมันต้องเหมาะสมทั้งวัยแล้วก็เหมาะสมทั้ง เรื่องของบทละครแล้วสิ่งเหล่านี้คนที่ตัดสินใจคือนายทุนตัวพี่เอไม่ใช่เป็นคนที่จ่ายเงินค่าเวลาในการเช่าเพื่อจะให้ละครเรื่องนี้ไปออกอากาศที่ช่องหรือว่าเป็นคนที่ลงทุน production เพราะฉะนั้นพี่เอจะต้องให้เกียรตินายทุนทุกท่านในการที่จะเอาน้องๆพี่เอทุกคนไปทำงานนะครับ
แสดงว่าละครที่จะรับเนี่ยก็คือช่องเป็นคนดูให้ทั้งหมดเลย
ทุกอย่างครับช่องเป็นคนดูทุกคนด้วยนะครับพี่เอพูดตรงนี้เลยทั้ง3 5 7 9ทุกอย่างนะครับช่องเจ้าของเวลาเป็นคนดูเพราะว่าเราต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะครับถ้าวันหนึ่งพี่เอเป็นเจ้าของเวลาและเป็นคนจ่ายเงินปีนึงไม่รู้กี่พันล้านในการเช่าเวลาถ้ามีคนนึงมาขัดขวางในการทำงานเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ต่อตัวเราอะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคนที่เป็นเจ้าของเงินในการที่เช่าเวลาเพื่อที่จะออกอากาศว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทำรายได้ให้กับช่องเพราะว่าเราต้องทำยังไงให้ช่องมีรายได้มากที่สุดด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับ
อย่างโอ้มีมาปรึกษาพี่เอบ้างไหมคะตอนที่เรา
น้องโอ้ก็จะคุยกันทุกเรื่องนะครับผมแต่ถ้าเรื่องละครแบบนี้ครับน้องโอ้ตัดสินใจตั้งแต่ตอนต้นที่เริ่มมาให้เราช่วยกันทำงานแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวน้องโอ้ก็รู้กันว่าน้องโอ้ก็ทำงานเล่นละครเล่นหนังดังมาแล้วน้องโอ้ก็เหมือนกับมีความสามารถมีอะไรทุกอย่างพี่เอก็จะเชื่อมั่นในการตัดสินใจทุกอย่างคุยกับน้องโอ้ส่วนมากคุยเรื่องสนุกเรื่องสนานเรื่องมีความสุขกินอาหารใต้เห็นไหมครับจะเห็นว่าไปร้านเลสตอบ่อยอย่างเนี้ยครับเขาก็ชอบอาหารที่ ตอนที่สมัยอยู่บ้านพี่เอพี่เอก็ทำผัดสตอกุ้งให้ทานตอนนี้พี่เอบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านเลยนะครับโอ้ไม่ต้องเข้ามากินที่บ้านเพราะว่า ร้านไปเปิดตรงแถวเมเจอร์รัชโยธินโอ้ก็ไปทานแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูพี่เอก็บอกเด็กที่ร้านว่าถ้ามาริโอไปห้ามเก็บตังค์นะฟรีแต่ก็ลงไอจีให้หน่อยแล้วกัน
พี่เอค่ะเห็นว่าตอนนี้เหมือนแบบเวลาพี่เอปั้นเด็กใหม่ขึ้นมาก็ไม่เท่าณเดชน์กับมาริโอเลย
<laughs> ครับ ครับ พี่เอคิดว่ามันต้องรอเวลาแล้วก็รอคือไม่ใช่ว่าการจะสร้างเด็กใหม่มันจะเหมือนกับสร้างได้ภายในวันเดียวเหมือนกับ มันเหนื่อยเหมือนกันนะครับการที่จะให้ใครคนหนึ่งดังเหมือนกับถ้าน้องๆได้อยู่เคียงข้างพี่เอตั้งแต่รุ่นสมัยพี่ณเดชน์เนี่ยครับน้องณเดชน์ก็ใช้เวลาในการเดินทางกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่นอยู่นานมากเลยนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นคนใหม่ๆที่ขึ้นมาบางทีก็แบบเหมือนกับ acting ก็ยังไม่พร้อมบ้างแต่ก็ต้องให้โอกาสเขาอย่างเนี้ยครับอย่างเช่นเหมือนน้องเด่นคุณอย่างเนี้ยครับค่อยๆขึ้นมาซึ่งเราก็ใช้เวลามา3ปีแล้วหรือ2ปีเนี่ยครับในการทำเพราะฉะนั้นต้องขอจังหวะแล้วก็เวลาแล้วก็ให้พี่เอได้เหมือน train แล้วก็ฝึกโอกาสนะครับ
ยากขึ้นไหมคะพี่เอการ
จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับโอกาสจริงๆมีมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้จากเมื่อก่อนเราเป็นผู้ปั้นอย่างเดียวตอนนี้เราก็เป็นผู้จัดละครด้วยอย่างเนี้ยครับก็มีโอกาสที่จะนำเสนอแล้วก็สอน acting ให้น้องคนนั้นมาเล่นละครของเราอย่างเนี้ยครับโอกาสที่จะให้คนเห็นมันง่ายขึ้นแต่คือสิ่งที่มันยากก็คือเหมือนหน้าตานะครับบางทีแบบว่าเหมือนกับคนหล่อมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะครับเราทุกคนโตกันแล้วบางทีก็อยากมีลูกหน้าตาสวยๆหล่อๆแต่แบบมันต้องรอเขาเรียกว่าเหมือนกับมันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะความดังความเป็นดารามันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆแล้วก็ดังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะอุบัติเหตุบนท้องถนนมันก็ไม่เกิดบ่อยเพราะฉะนั้นพี่เอแล้วว่าบางทีมันต้องให้โอกาสและให้เวลาเขาหน่อยนะครับ
อีกเรื่องนึงพี่เอ
ครับ
มันมีข่าวลือว่าแบบเหมือนเราไปตะโกนด่าใหม่กลางสยาม
ไปตะโกนด่า
อ๋อไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวพี่เอเลยครับพี่เอไม่รู้เรื่องเลยครับผมพี่เออยู่อังกฤษมาประมาณเกือบ20 วันนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่าครับลองสืบดูพี่ก็พอรู้มาเหมือนกันน่าจะเป็นคนอื่นนะครับพี่เอไม่รู้เรื่องข่าวนี้
งงไหมคะตอนที่มีข่าวโดนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้
เออ โดนโยง
แล้วครับ
ยค่ะ
คงอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับเวลามีประเด็นกับคนโน้นคนนี้ก็เหมือนกับเขาก็จะมองถึงคนที่เคยมีข่าวด้วยกันและกันเนี่ยครับซึ่งจริงๆพี่เอว่าไม่งงเลยเพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดได้อย่างเนี้ยค่ะว่าน่าจะเอ้ยน่าจะเป็นคนนี้คนนี้แต่คือพี่เอเป็นแนวหวานนะครับไม่ใช่แนวแรงถ้าแนวแรงแล้วก็จริงจังแล้วก็จริงใจถึงไหนถึงกันต้องไปถามทางฝั่งคุณเฮเลนเขาครับ <laughs> ครับพี่เอว่า
แต่วันในข่าวก็มีชื่อพี่เฮเลน
แต่ไม่มีพี่เอครับผมแน่นอน100%ครับเพราะว่าพี่เอ
อืม
เดินพารากอนก็ต้องแบบว่าเหมือนกับเปิดร้านอยู่แถวนั้นนะครับไม่กล้าครับ <laughs> ครับครับ
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหม
ครับผมน่าจะฟังเสียงผิดนะครับคงเสียงพี่เอว่าเสียงเหนือใต้แล้วนะครับที่พี่ได้ข่าวมาเหนืออีสานนะครับ
แสดงว่าพี่เอก็มีสืบทราบข่าวนี้
พี่ก็มีคนพูดให้ฟังกันมาแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้ครับผมอะไรเนี้ยไม่ได้ทราบรายละเอียดแต่พี่ว่า อาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาดมีเรื่องหรือตะโกนว่ากันหรืออะไรแบบนี้อาจจะเป็นการทักทายหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นการทักทายกันก็ได้แต่บางคนแบบพูดเสียงดังกันอาจจะแบบทักทายเสียงดังหน่อยอย่างเนี้ยครับนี่คือคิดบวกนะครับถ้าคิดลบก็อาจจะว่าจริงอย่างเนี้ยแต่ถ้าคิดบวกก็อาจจะเป็นการทักทายกันขอให้เป็นการทักทายแล้วกันครับใช่ครับ